สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Minecraft Java Edition นะครับผมในมือถือนะครับผมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงผมมาอยู่ หน้านี้นะครับผมใช่ครับคือวันนี้ผมจะมาแบบสอนนะครับผมเล่น Minecraft นะครับผมเป็นเอาแบบ Java แบบ 100% เต็มเลยครับคือมาอยู่ในเครื่องเรานะครับผม วิธีการง่ายๆนะครับผมให้คุณโหลดแอปนี้มานะครับผมเนี่ยที่ผมวงอยู่ครับให้โหลดแอปนี้มานะครับผมไม่รู้อ่านว่าอะไรครับผม ขออภัยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผม ไปที่ Play Store นะครับผม ผมจะสอนโหลดนะครับผมก็คือ ถ้าท่านผู้ชมโหลดไม่ได้นะครับผมให้พิมพ์คำไว้ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้นะครับผมว่ามันคือแอปอะไรนะครับผม มีวิธีง่ายๆครับเขียนว่า Minecraft PC นะครับผม นี่ครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ PC แป๊บนึงนะครับ PC 1.12 คืออะไรแป๊บนึงนะครับ อ๋อ เขียนว่า Minecraft PC พอครับผม คือ ถ้ากดไปตรงนี้นะผมให้อันเนี้ยถ้ามันเป็นรูป crafting table นะผมอันนี้คือใช่เลยครับผม ชื่อตัวนี้นะครับผมเนี่ย ชื่อแอปนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อันนี้ผมไม่รู้แล้วกันครับ คือถ้าท่านผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับผมให้กดเปิดนะครับ แล้วปกตินะครับผมถ้าท่านผู้ชมเข้ามามันจะรอนิดนึงแล้วก็เข้ามาเมนูนี้นะครับผม ถ้า ท่านผู้ชมเคย อันนี้ ท่านผู้ชมก็ใส่อีเมลกับ password ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมผมไม่ทำนะครับผมผมจะทำ อันนี้มาเป็นชื่อตัวละครผมนะครับผมจะใส่เป็นชื่อแบบ ในช่อง Channel เลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมท่านผู้ชมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับอันนี้ไม่ต้องทำอีเมลไม่ต้องใส่ password ก็ได้ครับผมไม่จำเป็นนะผมเดี๋ยวผมมีวิธีสอนเยอะครับ คือตรงนี้นะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับจะใส่อะไรครับแต่ อันนี้สำคัญมากครับถ้าตั้งชื่อแบบนี้นะครับคุณต้องกดตรงนี้ด้วยแล้วก็ล็อกอินไปนะครับผมมันจะเข้ามา เมนูนี้ทันทีเลยนะครับผม ส่วนวิธีการเล่น Minecraft เป็นแบบเวอร์ชันนะครับผมถ้าเวอร์ชันของแนะนำแต่ละเครื่องนะครับผมมันก็จะแนะนำ 1.7.10 นะครับผมก็ แล้วแต่ใครเล่นนะครับผมใครจะเล่นอะไรก็เล่นไปนะครับผม Minecraft อันนี้นะครับผม คือแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมอาจจะมีไลน์เข้ามาก็ขออภัยนะครับผม คืออันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ ผมไม่แนะนำ 1.17 กับ 1.16 1.15 เลยนะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่อันนี้ผมขอบอกตรงๆนะเป็นเวอร์ชันที่สูงสำหรับผมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือ Minecraft ของผมอ่ะ คือเวลาเล่น 1.17 อ่ะ เครื่องมันจะกินสเปคเครื่องเยอะมากครับ อันนี้ขอบอกเลยครับ แล้วก็ คือมันไม่ใช่เลยหรอกครับ คือมันแบบว่าแบบกินสเปคเครื่องไม่พอครับ แถมมันยัง lag ยังอะไรอีกครับผมไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าใครเครื่องลื่นก็แล้วแต่ครับ ส่วนเวอร์ชันที่ผมแนะนำนะครับผม ก็อาจจะ 1.12 ไม่ก็ 1.9 1.8 อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับผมผมอยากเล่น 1.9 ขึ้นไปอ่ะ ผมชอบ combo ครับผม อาจจะแบบท่านผู้ชมอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่า combo อันนั้นอ่ะ คือประมาณว่าผมอ่ะเล่น Minecraft ใช่ไหมครับ คือเป็น Minecraft ของPE อ่ะผมก็เบื่อแล้วครับ มานั่งแบบฟัน 1.8 อ่ะ ที่มันเป็นฟันแบบตีรัวครับ ตีรัวๆแบบไม่มี combo ไม่มีอะไรครับ ผมเบื่อครับผม ผมก็เลยอยากมาเล่นไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากเล่น 1.12 สักหน่อย ผมก็อยาก ก็ท่านผู้ชมโหลดนะครับผมให้กด ผมลืมสอนอีกแล้ว คือท่านผู้ชมโหลดนะครับผม ถ้ามันอันนี้ 1.12 นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเวอร์ชันอะไรก็เลือกไปนะครับ ส่วนถ้าพอเสร็จแล้วก็กด play นะครับผม พอมันโหลดไปเสร็จปุ๊บ ถ้ามันกดปุ่มสีเขียวอันนี้นะครับผม ให้กดไปเลยครับผม อันนี้เป็น Minecraft Java ที่โหลดแล้วง่ายที่สุดตั้งแต่ <coughs> ผมเคยเล่นมานะครับผม อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม แบบง่ายมากๆเลยครับผม คือปกติอ่ะถ้าจะเป็น Minecraft แบบ Java ของคนอื่นนะครับผมที่เขาให้ลิงก์มา มันวุ่นวายครับ มันต้องแบบว่า มันต้องแบบว่าอะไรนะครับ คือต้องมานั่งแตกไฟล์แล้วก็แยกไฟล์นู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่น ของผมไม่ต้องเลยครับ คือแค่นี้ก็เล่น Java ได้แล้วครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมจะสอนปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับผม อันนี้เปิดเมาส์ไปครับ เอ้ย เปิดอะไรนะ มันคล้ายๆเมาส์อะครับ ก็จะมีให้ท่านผู้ชมตั้งค่ามากมายนะครับผม เป็น Java ที่สมจริงจริงๆเลยครับผม อันนี้ผมก็ อันนี้อาจจะบั๊กนิดนึงนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันบั๊กอะไร อันนี้ก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่นะครับผม อันนี้นะครับผม Java นี้มี hardcore ด้วยนะครับผม ผมชอบมากเลยครับ นี่ครับ hardcore ด้วยนะครับ ใครอยากลองเล่นนะครับผม ผมแนะนำให้เล่น 1.7 นะครับผม 1.7 ลงไปอะครับ มันคือตายแล้วจะโดนลบโลกของจริงเลยครับผม เป็นไงครับ โหดร้ายไหมครับผม มันก็โอเคนะผม ผมชอบนะครับผม ส่วนการตั้งค่าผม <coughs> ผมก็ยังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นนะคือจาว่ามัน ตั้งค่าอะไรไม่รู้ครับคืออันนี้ก็ create new world ไป พอดีว่า world ที่เมื่อกี้นะผมเคยเล่นอยู่ครับผม เคยเล่นแล้วพอผมไปเล่น Minecraft เวอร์ชันต่ำแล้วทีนี้มันบั๊กครับผม ก็เลยต้องมาเล่นใหม่ ก็อันนี้ก็จะให้เข้าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รอโหลดไปนะครับผม รอโหลดไป เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเข้าโวเสร็จแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ <coughs> สิ่งที่ได้ดิครับคือผมอ่ะ อันนี้ถ้าจะเห็นภาพแปลกๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมจะเล่าให้ฟังครับ คือ <coughs> มันมีเหตุการณ์อยู่ที่ว่าคือผมอ่ะ เอาแบบเนี้ยไปเล่น Minecraft อ่ะไปเล่นลงไปเล่น 1.7 แล้วก็ลงไปเล่น 1.9 แล้วก็ขึ้นมาเล่น 1.12 ใหม่แล้วก็ไปโหลด 1.15 มาเล่นอีกผลปรากฏที่ได้คือมันบั๊กครับ ดูมันบั๊กสิครับโอ้โหโคตรลายตาเลยครับท่านผู้ชม คืออาจจะเห็นว่าภาพมันมืดนะครับใช่ครับพอดีว่าผมปรับ render อะไรนะrender quality เหรอครับคือผมปรับให้มันต่ำพอดีเครื่องผม lag อะครับเห็นป่ะครับ นี่ก็กระโดดวิ่งได้ปกตินะครับผม ผมจะสอนท่านผู้ชมเล่น Minecraft Java นะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับผม PRI นะครับผมอันนี้เป็นตีนะครับผมกดตีศัตรูนะครับผม กดตีศัตรูนะครับผมหรือว่าถ้ากดตีค้างมันก็จะมี cooldown เข้ามานิดหน่อยครับ โหโคตรแหลกอะครับผมบอกเลย อ๋อสวัสดีอ๋อ พอดีผมติดตามช่องโค้ชนายนะผม <laughs> อันนี้เนี่ยเห็นปะคืออันนี้คือกดตีนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับผมถ้าใช้ขวานหรือใช้มือหรือใช้อะไรต่างๆนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมกดตีผิดนะครับผมสิ่งที่ได้นะครับผมดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมกดตีผิดนะครับ นี่ดูดิครับ โอ้แหลกเกิน สิ่งที่ได้นะผมคือมันจะทำลายพื้นเลยครับนี่ คือถ้าเป็นผมแนะนำ 1.9 นะครับใครที่อยากเล่นคอมโบนะครับผม 1.9 พอดีเป๊ะนะผมไม่ต้อง .0 .1 .2 .3 อะไรก็ ไม่ต้องนะครับผมไม่จำเป็นครับ คือมันบั๊กนะครับผมแต่เครื่องท่านผู้ชมไม่บั๊กหรอกครับเพราะว่าพอดีว่าผม เครื่องผมมันบั๊กเพราะว่า มันแบบว่าอะไรนะ ผมไปเล่นเวอร์ชันเก่าด้วยเวอร์ชันใหม่ด้วยแต่ขออภัยภาพมืดนะครับ คือ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับส่วนเดี๋ยวแป๊บนึงขออันนี้ขอ spoil ล่วงหน้านะผมขอจริงๆครับผม ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงครับโอ้โหเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหแหลกมากเลย คือมันบั๊กนะครับผมอันนี้ไม่เกิดขึ้นท่านผู้ชมแน่นอนครับเพราะว่าเครื่องผมเผลอเอาไปเล่นแบบหลายเวอร์ชันเกินไปนะครับผม แต่ผมจะบอกข้อเสียของ Java นะผมหนึ่งคือแหลกจริงๆครับผมอันนี้คือพูดจริงๆนะครับโคตรแหลกอะครับสองคืออันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับผม <coughs> ผมจะบอกให้ข้อเสียข้อที่สองคืออะไรนะครับเดี๋ยวรอดู โหแหลกมาก ผมได้ไม้มาแล้วเดี๋ยวผมจะ บินแบบต่อสูงๆเลยนะครับโอ้ยผมกดผิด นะคือแหลกมากแหลกจนไม่รู้พูดอะไรเลยครับ อ๋อ นี่คือมันบั๊กนะผมไม่ต้องสงสัยนะครับ อ่ะข้อเสียนะครับผมคืออะไรนะครับผมดูนะครับนี่คือกดชิปนะครับ เดี๋ยว อันนี้คือกดชิปนะครับสมมุติว่าอันนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับแต่แหลกมากครับแหลกเกิน นี่ครับคือท่านผู้ชมต้องต่อเข้าหันหลังเท่านั้นนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมทุกคนน่าจะรู้นะครับสำหรับคนที่เล่น PC นะครับผม น่าจะรู้นะครับผมนี่ครับคือเนี่ยมันต้องต่อหันหลังเข้าอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมไม่ชินเลยครับผมคือผมเป็นคน ที่ฟันบิกแบบนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับผมคือท่านผู้ชมต่อแบบนี้ไม่เข้าเห็นไหม เห็นป่ะผมพยายามกดแล้วเนี่ยผมพยายามกดแล้วเนี่ยคือทำไม่ได้จริงๆครับผม ซึ่งผมโคตรเซ็งเลยครับผม ถ้าจาว่าออกมาให้ทำแบบนี้ได้นะครับ ป่านนี้บอกเลยว่าเล่นมันแน่นอนครับผม ก็ขออภัยที่เป็นภาพแบบนี้นะครับผมแต่ครั้งหน้าผมจะรีวิวภาพใหม่นะครับ พอดีมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับผม แล้วก็วันนี้ขออนุญาตไม่ตัดต่อวันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเนื่องจาก KineMaster bug นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหแหลกไม่ใช่แหลกดิผมเกลียดภาพแบบนี้ครับ คือ Java จะมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่า Java มันเล่นง่ายกว่ามือถือครับ ง่ายกว่าเลยม็อบก็เลือด Wither ก็เลือด150เลือดของเราเท่าไหร่ดิ300มั้ง ไม่ก็ Ender Dragon เลือด200อาจจะแบบไม่รู้ดิครับคือมันเยอะกว่า คือ ผมจะสร้าง world แบบนั้นนะครับ แป๊บนึงผมจะสร้างยังไงดีอะ คือมันเกิดอาการบั๊กอะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมไม่รู้ครับคือ ผมจะทำยังไงดีครับผม <coughs> ก็ใครที่เล่น Java เป็นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับส่วนภาพมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมผมจะสอนให้นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ได้ดูกันพอดีครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกไปที่ อะไรนะ ผมไม่รู้อะครับผมปรับไม่เป็นคือมันเป็น Java ผมไม่คุ้นนะครับ <coughs> อันนี้ผมขอกดสุ่มมั่วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ ที่เล่นนะครับผม มาเดี๋ยวรอเข้า โลกกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งที่ได้นะครับ คือมันยังบั๊กอีกครับผมไม่ได้แล้วครับคือ 1.12 น่าจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมไปเล่นเวอร์ชันอื่นก็ได้ครับ ท่านผู้ชมครับผมขอผมลืมบอกเลยนะครับคือขออภัยที่วันนี้ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับผม พอดีแอปมันบั๊กจริงๆนะครับผมคือผมก็อยากจะแก้นะครับ แต่แอปมันบั๊กอะครับคือผมก็ คือผมพยายามทำแล้วนะครับผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับผม คือมันก็ยังบั๊กอยู่อะครับคือขออภัยนะผมถ้ามันบั๊กอะไรขึ้นมานะครับ ขออภัยจริงๆครับผมขอกล่าวกลับขออภัยเลยครับเพราะว่า เครื่องบั๊กจริงครับผมเอ้ยไม่ใช่เครื่องบั๊กสิคือแอปบั๊กครับผม คือเพราะว่าผมตัดต่อออกมาไม่ได้จริงๆนะครับผมคือผมต้องแบบว่า คือต้องลงคลิปแบบนี้อะครับคือมันก็แบบทุเรศเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับถ้าคลิปมันทุเรศเกินไปก็ ผมจะพยายามตัดต่อครับผมแต่ขอแบบว่าให้แอปเขาแก้มาสักทีครับผมเสียดายคลิปอันนั้นพอดีผมตัดต่อนานมากครับ ตัดต่อเกือบชั่วโมงเลยครับผมเนี่ยทำโคตรเยอะเลยครับกว่าจะทำเป็นงานอันนึงได้ตัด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 ออกใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ใส่นู่นใส่นี่โอ้โหโคตรเยอะใส่ intro ใส่โอ้โห บอกเลยว่าคลิปหนึ่งนะครับผมเวลาผมทำเนี่ยสมมุติว่า ผมทำสักบ่ายสองนะครับ แต่ผมมานั่งตัดนะครับ บ่ายทำสมมุติผมทำสัก เที่ยงเอ้ยทำสัก10 โมงแล้วกันพอผมมานั่งตัดเสร็จก็บ่ายสามไม่ก็บ่ายสองมั่งต้องกินข้าวต้องทำนู่นทำนี่โอ้โห คือมันก็แบบอย่างนี้แหละครับ ถ้าลงคลิปแล้วมันดูแบบแย่ๆก็ไม่ว่ากันนะครับ จริงๆนะไม่ว่ากันนะครับ ผมพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วครับ คือผมก็ไม่อยากทำให้คลิปมันแบบทุเรศนะครับผม คือพอดีว่าเครื่องผมมัน KineMaster bug เนี่ย ทำไม KineMaster มันบั๊กได้งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเข้าโลกเลยแล้วกันครับเข้าโคตรช้าครับ ท่านผู้ชมครับผมขอตัดใจไม่เข้าในโลกนะครับ โคตรนานเลยครับคือไม่ไหวจริงครับผม ขออภัยนะผมผมจะสอนตั้งค่าแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการ ตอบแทนนะครับผมแต่ส่วนที่ ผมจะทำในคลิปนะผมคือผมจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย ก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกครับ คืออันนี้นะผมถ้าผมแนะนำนะครับผม Render Distance อะไรสักอย่างครับคือปิดให้หมดไปเลยครับผม แล้วก็ผมลืมบอกอีกข้อหนึ่งนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันนี้คือข้อดีนะครับเซิร์ฟเวอร์สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์เซ็กซินสามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์แบบ ของ PC ได้เลยครับผมแต่เวอร์ชันของคุณต้องถึงเวอร์ชันของเขานะครับ ถ้าพี่สินนะผมหรือเซ็กสินนะครับ เขาเวอร์ชัน 1.8 เราก็ต้องไปเล่น 1.8 เครื่องเขาเวอร์ชันไหน เห็นเขาบอกว่าเขาจะสร้าง 1.16 แล้วนี่ ก็ลองไปเล่นกันได้ครับเซิร์ฟเซ็กซินนะครับ แบบพูดติดๆขัดๆหน่อยครับ โอเคครับขออภัยที่เงียบนะครับพอดี เมื่อกี้มีคนเรียกนะครับ ต่อไปก็ ถ้าผมเข้าลงไม่ได้ก็ขออภัยนะพอดีแบบว่ามันเข้านานด้วยแล้วก็แบบ มันเข้าแล้วมันก็บั๊กอีกอะครับ ก็เลยไม่ อ้าวเพย์ไม่ได้อีก กดเข้าไปแล้วก็เพย์โว เอาเล่นไม่ได้เวอร์ชัน 1.12 ครับ คือก็เป็นอย่างนี้แหละครับคือถ้าท่านผู้ชม <coughs> คนไหนนะครับผมที่อยากจะเล่น Minecraft Java นะครับผมแนะนำแอปนี้ครับผม ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆครับแต่ก็เถอะนะครับ เอางี้ครับ คือเดี๋ยวผม <coughs> สอนการตั้งค่าหลักๆแป๊บนึงนะครับผมสำหรับคนที่ อันนี้นะครับผมสำหรับผมสำคัญมากเลยครับผมเป็นคนชอบนะครับผม ใครจะตั้งค่านี้นะครับผมดาบเวลาแขว่งนะผมมันจะแขว่งมาอยู่ข้างล่างนะครับผมส่วนตั้งค่านี้คือปิด <coughs> การแขว่งไปเลยครับคือจะไม่เห็นเอฟเฟกต์ดาบ cooldown อันนี้ก็ cooldown ที่ คนทั่วไปเขาใช้กันบางคนก็ใช้อันนี้บางคนก็ ไม่รู้ดิครับก็น่าจะใช้อันนี้กันครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับสำหรับ <coughs> Minecraft 1.9 ไม่ใช่ครับสำหรับ Minecraft PC นะผม เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ย้ำนะครับ เล่นได้ทุกเวอร์ชันนะครับผม แต่มีข้อจำกัดว่าเครื่องคุณต้อง lag เอ้ยเครื่องคุณต้องลื่นพอนะครับ คือพูดติดติดขัดขัดๆตลอดเลยครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คือถ้าเป็นผมผมจะไม่เอาชีวิต ถ้าท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่า เฮ้ยอยากให้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในนี้ ผมขอตอบเลยครับ ผมไม่เล่นนะครับผม จริงๆครับ เครื่องรับไม่ไหวนะครับผม ผมพูดตามตรงเลย คือ <coughs> ถ้าผมเล่นเอาชีวิตรอดอะ <coughs> ป่านนี้แหลกตายไปแล้ว แล้วก็ถ้าเล่นในโหมด hardcore ด้วยอาจจะโดนลบโลกไปเลยก็ได้นะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม หรือผมจะบอกอะไรให้นะครับ ถ้าผมถึง 100 Subscribe เมื่อไหร่ ผมจะฉลองนะผมแต่ฉลองนะครับ ในรอบนี้นะครับผม ผมจะไม่ spoil ให้ครับ คือที่ผมพูดแบบนี้นะครับผม ผมจะ spoil ให้นิดนึงก็ได้ คือถ้าผมถึง 100 Subscribe นะครับผม ผมจะเปิด หน้าของอาจารย์ที่สอนผมเล่น Free Fire นะครับผม จริง ๆ ครับ คนที่เล่น Free Fire คนที่เล่น Free Fire คนที่สอนเล่น Free Fire ไม่ใช่ผมเกิดมาปุ๊บเล่นปั๊บไม่ใช่นะครับผมต้องมีคนฝึกให้นะครับผม ผมจะ เปิดหน้าให้ดูนะ ใครใครเอ่ยที่สอนผมเล่น Free Fire นะครับผม แล้วก็จะให้คนนั้นลองเล่นให้ดูนะครับผม บอกเลยครับเขาโคตรเล่นโคตรโหดนะผมแต่มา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 คือ100 subscribe นะครับผมผมขอเลยครับ ผมไหว้เลยครับ ขอ100 subscribe นะครับ คืออยากได้มาก ขนลุกหมดเลยเนี่ย คือ ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมคือผมก็พูดมาเยอะแล้วเนี่ย คือใครใครอยากเล่นเวอร์ชันอะไรก็เล่นไปนะครับผม ส่วน คลิปนี้นะครับผมผมขอกำลังใจคนละไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์เยอะๆแชร์ไปถึง ไปถึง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 ใครก็ได้ครับผม คือขอให้แบบ ขอให้สักวันหนึ่งผมอยากได้100 subscribe ครับผมคือ ถ้า ผมจะบอกว่าถ้าผมไม่ตัดต่อนะขออภัยจริง ๆ นะผมก็อยากตัดต่อนะครับผมแต่ทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามีปัญหานะครับผมคือปัญหาก็คือแบบว่าแบบ KineMaster bug นะผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมพูดมาเยอะแล้วเนี่ยไอคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับพอขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พูด ปิดคลิปเลยดีกว่า คือ พูดลวนจังเลย